I need a girl
ใช่แล้วค่ะแทยังค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้
อันนี้ไม่เหมือนแทยังเลย
แท้งแล้วไม่ใช่แทยังแท้งหรือยังหน้านี้แท้งแล้ว พุ่งฟีบลงแล้วช่วงนี้
แท้คนแท้งแล้วก็ยังหน้าตาดีกว่านี้
เพราะว่ากลางคืนไม่ค่อยได้กินอะไร
อ๋อ
และกลางวันก็ไม่ได้กินอะไรด้วยช่วงนี้พี่ลดน้ำหนัก
อ๋อนี่ลดแล้วเหรอคะแสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จอย่างแรงเลย
ขอเพลงต่อสู้ประจำตัวผมด้วยพูดอย่างนี้
เพลงอะไร
จัดมาหนึ่งเพลง
น่าเกลียดอะ ทำตัวเหมือนนาฬิกาไปได้ น่าเกลียดมาก ค่ะแล้วสำหรับ
รวมถึงเรื่องราวของ
โชว์พิเศษของเราวันนี้ค่ะเรามีหนุ่มนะคะจาก
ถูกต้อง โอ้
เป็น
โอ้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 
<laughs> Beatbox ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
คือมีวันมีเราเคยโชว์ beatbox กันไปแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นจากทางบ้านนะคะเขาเห็นรายการเราเขาก็เลยเฮ้ยเขามีความสามารถทางด้านนี้เหมือนกันก็เลยติดต่อมาว่าอยากจะโชว์ ใช่ป่ะเขาเลยติดต่อมานะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องพี่ตาค่ะแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะว่าระหว่างวันนั้นกับวันนี้ใครเจ๋งกว่ากัน
ปูจูปูปูปีเด้
พี่ตาทำเราดูไม่ดีอ่ะอย่าดีเสียวงการทั้งหมดใช่
ปูปี เอาละ โอเคครับโอเคนะเดี๋ยวเบรกก่อนสักครู่นึงครับกลับมาช่วงหน้า
เดี๋ยว ใช่แล้วค่ะช่วงหน้าค่ะเราจะได้พบกับ Beatbox ใช่แล้วแล้วก็
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาฮะ Crazy กับเรื่องราวของแฟชั่น Beatbox เน่
ใช่แล้วค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่า
ครับ
Beatbox วันนี้กับวันนู้นอันไหนจะเจ๋งกว่ากัน
นะฮะช่วงหน้าเจอแขกรับเชิญของเราแน่นอน Robin Friend สักครู่เดียว
내 심장에 꽉 쥔 채 놓지 않는 것처럼 아직까지도 넌 그렇게 내 맘을 따따따따.
เอิงเอิง เอิงเอิงเอิงเอยชอเอิงเอิงเอย เอิงเอิง เอิงเอิงเอยชอเอิงเอิงเอย จะเกริ่นก่อนกล่าวเงาจะเล่าให้ฟังนักบีดบอกที่ว่าดาวนะมันมาจากน้ำไม่ ปลายทางยาวงงเราไม่เข้าใจไม่บีดบอกคืออะไรไม่เอาอะไรคือบีดบอกอ่ะ บีดบอกคือมือเตรียมตีออกจากปากที่ไม่ยืนยาวงาหาเครื่องเดิมตีมีนะ บีดบอกทางนี้ ที่มีดีมี ต้องคงนี้มีนะสูงเพศบีดบอก
โอ้โห
เป็นไงบ้างพี่แจ๊ค
สุโก้ยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปุ้ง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 
พี่แจ๊ค ทำไม่ได้เหมือนเขาอย่าพยายามได้ป่ะ
อะไร สวัสดีครับ
เสียสถาบันวงทั้งหมด
เสีย
เสียสถาบัน beatbox หมดพี่แจ๊คมาทำอะไรปุ้งปุ้งน่าเกลียดอ่ะ
ปุ้ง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  พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่พี่กำลัง
อ๋อ
ปุ้ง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  โอ้ท้องเสียมากเลยถ้าปุ้งติดต่อกันอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็คือเดี๋ยวแขกรับเชิญแนะนำตัวนิดนึงนะกับผู้ชมชาวไวน์เทนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุเมธตุลาพันธ์ครับ หรือว่าฉายาสุเมธ Beatbox ครับ
สุเมธ Beatbox
บีดบ็อก
เขาเคยได้ยินแต่ว่าสุเมธ and the
แอนเออเนาะเรากำลังจะพูดอ่ะ
อ๋อใครเป็นคนตั้งฉายาให้ครับ
ครับ ก็
ตั้งเองค่ะ
เฮ้ยฉายาต้องมีคนอื่นตั้ง
เออ
มาตั้งเอง
เขาตั้งเอง
แต่คือชอบ beatbox
ใช่ครับ
รู้ตัวว่าชอบ beatbox กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณ 4 ปีที่แล้วครับ
4
4 ปีที่แล้วแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เฮ้ยเราไม่สนใจด้านนี้อะไร
ครับก็เปิดอินเทอร์เน็ตดูครับแบบว่าเห็น ในคลิปทำครับอินเทอร์เน็ตไม่เชื่อครับเอ้ยทำจริงเปล่าหลอกก็เปล่าก็เลยลองหัดดูครับก็หัดฝึกมาจากในเว็บครับ
อ๋อ ก็เรียนรู้มาจากในเว็บแรงบันดาลใจคล้ายๆกันเนาะสำหรับคนที่เล่น beatbox
ใช่ป่ะว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
แบบเคยเห็นในเว็บไซต์เคยเห็นในสื่อต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วเริ่มต้นเราเริ่มฝึกอะไรยังไง
ครับเริ่มต้นครับก็ต้องมี three basic sound ครับ3เสียงแรกครับ
3เสียงแรกก็คือเสียง
กระเดื่อง hi-hat snare ครับ
เรื่องแน่
ครับ
โอเคเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจค่ะ
เพราะเราฝึกมาแล้ว
เออ
กระเดื่องเสียงนี้เสียงไง ไม่ใช่ <laughs> กระเดื่องสิ่งนี้แล้วไงต่อ
hi-hat ครับ
อ๋ออันนี้จะ แทงแทงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ที่ beatbox นี่ไม่มีใครใช้ต่อ
ไม่มีต้องเป็นไมค์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเรารังเกียจแต่เราไม่ใช้นะครับผม นี่ฮะ แววแววแวว
แล้วอีกเสียงหนึ่งเสียงที่สามอะค่ะ
แน่ครับ
อ๋อ ปูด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  เหมือนคล้ายๆถ้าปุ๋งเนี่ยออกมาพร้อมเนื้อถ้าปูดเนี่ยมีแต่ลม ครับผม
ใช่ใช่
เฮ้ยช่วงแบบนี้หลายคนกินข้าวเราอย่าเล่นมุกนี้กันดีกว่า
เล่นอย่าเล่น
นะฮะ
ค่ะเราเห็นแบบว่าทำเราเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรได้หลายเสียงมากเลยทั้งลูกทุ่งทั้ง
ครับ
อะไรบ้างคะได้อะไรบ้าง
ก็มีลูกทุ่งครับ หมอลำ ฮิปฮอป อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็พวกเพลงไทยครับเพลงฉ่อยครับ
มันต่างกันไหมอะพี่แจ๊ค
เพลงฉ่อยไงไม่เคยดูเหรอ
ฉ่อยเป็นไงอะ
ที่เขาเคยได้แชมป์โลกอ่ะเพลงนี้บกแทงปั๊บก้าวสูง
อ๋อนั่นมันของชิดฉ่อย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรฉองฉองอะไรของทิศถอย พูดจา
นั่นมันของชิดฉ่อย
ชื่อจริงชื่อวัฒนาผู้อบอ้อมชื่อเล่นชื่อ
ของชิดฉ่อย พี่แจ๊คอะไรอะ
พูดถึงความสนใจเอาอย่างนี้พูดถึงความสนใจด้าน beatbox ก่อน หลังจากที่เรา รู้จักจาก beatbox จากสื่อจากอินเทอร์เน็ตแล้วเริ่มหัดเองใช้เวลาในการฝึกหัดเท่าไหร่เราถึงคิดว่าแบบเฮ้ยมันถึง
โชว์ได้นะหรือว่า
ได้เป็นอะไรอย่างนี้ได้
ครับก็ประมาณปีหนึ่งก็เริ่มโชว์ได้แล้วครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
ปีเดียวเท่านั้นเอง
ครับแต่
วันหนึ่งอีก24 ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลากับ beatbox กี่ชั่วโมงไอปีหนึ่งที่ผ่านมานะ
ก็2-3 ชั่วโมงครับ
2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง
ก็คือ ถือว่ากลับมาถึงทำนู่นทำนี่กันมงกันบ้านกินห้องกินข้าวเสร็จปั๊บเอาซะหน่อย
ครับ
เอาประมาณนั้น
ครับ
นะครับหรือว่าทำไม่ทำกันบ้านแล้วก็ทำเฉพาะอันนี้อย่างเดียว
ต้องทำงานเสร็จครับแล้วก็โชว์ได้ครับ
อ๋อทำงานก่อน
ค่อยซ้อม
ทำงานก่อน นะครับผม
เราเคยไปแข่งที่ไหนไหมอ่ะ
ครับก็ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
นะครับผม
ยังไม่มีการประกวดเป็นทางการครับ
อ๋ออ้าวเคยได้คิดว่าอยากจะไปประกวดเขาบ้างไหม
ครับถ้ามีจัดแข่งแบบระดับประเทศไทยก็อยากลองดู
พี่แนะนำให้คลิกเข้าไปนะครับ www. อะไร beatbox อะไร
BKK
bkkbeatbox.net
เออเก่งมาก
ใช่ป่ะ
BKK Beatbox เออใช่
นั่นแหละ เขาบอกว่าเห็นเขามีชมรมกันอยู่
ใช่แล้วก็ไปติดตามว่ามีการแข่งขันเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเผื่อจะได้ไปแข่งกับพี่คนวันนั้นน่ะ
เขา หรือไม่ก็คือไม่ต้องแข่งที่เมืองไทยข้ามไปแข่งเมืองนอกกันดีกว่า นะครับผมระดับเทพเลยทีเดียว
ไปแข่งกับคนดำนะปุ้งปุ้ง
บุ้งปุ้ง
ไม่มีทางชนะ
นอกจาก beatbox ถามความสนใจส่วนตัวก็แล้วกัน แสดงว่าเป็นคนที่สนใจทางด้านศาสตร์ของศิลปะ
ครับ
นอกจาก beatbox แล้วยังสนใจด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็
มีไหม
B-boy ครับ
B-boy
โอ้เต้นเต้น
แต่เต้นไม่ไหวแล้วครับ
B-boy เต้นไม่ไหวแล้วเพราะว่าน้ำหนักตอนนี้ได้
ไม่ใช่เพราะว่ากระดูกมันเริ่มไปแล้วไง
ทำน้ำหนักขึ้นไปเฮฟวีเวทแล้วตอนนี้ นะครับผม
เริ่มแก่กระดูกเริ่มไปไอ้ B-boy ที่เขาเต้นตีลังกาไม่มันต้องใช้แบบเกี่ยวดิ
บ้าเกี่ยวกับกระดูกเราด้วยเหรอ เกี่ยวไหม เกี่ยวด้วยเหรอ
ใช่เขาต้องแบบพี่แต่ไม่เคยดูอะตามสะพานลอยอะที่เขาเอาขาขึ้นไปเอาหัวเดินแทน
อ๋อ เฮ้ยตามสะพานลอยนั่นเขาขอทาน
มันจะมีสะพานลอยที่
อะไร
MBK อ่ะมันจะมี
เขาเรียกว่าตรงนี้สถานีรถไฟฟ้า
เออนั่นแหละ
สะพานลอยบ้านแกดิ คนเยอะไปนู่น
เขาจะมีใช่ป่ะมันคืออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
เต้น B-boy นะ
เต้นได้ถึงระดับไหน B-boy
ครับก็ได้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแค่นั้นเองก็คือแค่นี้แค่เอานิ้วยืนยันไว้ข้างเดียว
เอาหัวเดินแทนเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เอาหัวเอานิ้วเดียวเดินเอานิ้วเดียวเดิน นะฮะก็ถือว่าเป็นความสนใจหลายๆแบบ
นะ ค่ะ
ครับ
นะฮะนอกจาก B-boy นอกจาก beatbox มีอีกไหมที่เราคิดว่าต่อไปในอนาคตเราจะไปพิชิตให้ได้ มีไหม
ยอดเขาเอเวอเรสต์อะไรเงี้ย
เริ่มมีความสนใจไหม
โอ้โหก็อยากไปแข่งเป็นเวทีระดับโลกครับ Beatbox Battle World ครับก็อยากหาสปอนเซอร์ส่งไปครับ
อ๋อ อยากหาสปอนเซอร์ส่งไปนะครับผมทางรายการของเราได้เตรียม
เออ ขอบสปอนเซอร์
gift voucher จำนวน 20 บาทไว้ให้แล้วนะครับผมเป็นทุนนะฮะไปแข่งขันระดับโลกกันนะครับผมว่ารายการเราก็มีค่าเท่านี้เท่านั้นเองนะครับผม
นะ
20 บาทนี่เป็นทองนะครับทองนะฮะอยากให้ใจผิด
เขาบอกว่าเอาอ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเขาเอาไปจ่ายนะ
ทอง 20 บาท อะไรนะ
ให้ทองเขานะ
ไอ้เป็นบ้าเหรอเอ้ยเป็นงงว่ะ
พี่พูดอะไรไม่รู้นี่
นะฮะ อ่ะก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้หลายคนก็สนใจแล้วก็น้องๆวัยรุ่นที่สนใจด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเบรกสักครู่ดีกว่านะครับกลับมาช่วงหน้าครับเขาบอกว่าให้ท้าเขาเลย อยากได้แนวไหนบอกเขาเขาจัดให้ได้
ใช่แล้วค่ะ
เรียกว่า service ได้ทุกรูปแบบอย่างนี้ดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับผมมาลุย
ค่ะ
beatbox กันต่อสักครู่เดียวครับ
เหมือนเต้นเราต้องค้าง
เหมือนว่าเฮ้ย
เหมือนแบบ chameleon อะกิ้งก่าที่จะเดินแล้วกูเดินดีไหม ใช่ป่ะประมาณนั้นนะ
เอออาเออเออเออโอ
อย่าเดินดีกว่า
เราก็เลยว่าเฮ้ยกิ้งกานั่งเถอะ รู้สึกว่าเดินไม่ไหวกลับมาในรายการ
นะ
Voice Trend ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวของ Beatbox ครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีความสามารถในด้านของ Beatbox
ใช่แล้วช่วงนี้แหละพี่แจ็คบอกว่าถ้าสมมติว่าพูดอะไรเขาแบบปึกปึกได้เลยอะใช่ป่ะสมมติเราบอกหมอลำพี่ก็ทำหมอลำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออน่าสนใจมาก
ใช่ ได้นี่ไงช่วงนี้เป็นช่วงเรียกว่า battle กัน
นะ
ระหว่างปากของเรานะครับที่เราสรรหาพูดถึงแนวเพลงต่างๆออกมาและเขาต้องตอบสนองเราให้ได้เน่
อ่า
เน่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 
เดี๋ยวเรามาแข่งกันเอาพูดเร็วๆไงให้เขาแบบสับสนเลย
วัน เอ้ย เว้นให้เขาไอ้นี่นิดนึงเว้นให้เขาโชว์นิดนึง
โอเคโอเค
โอเคนะโอเคนะ
อ่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะมาดวลกันนะครับแบบแรกเลยเปิดมาก่อนนะครับผมแบบลูกทุ่งครับผมไป
ชอดก่อนเราเพียงผู้เคียวเก็บดอกแก้วเงินต้องเพิ่น แต่ว่าเราสองคนไม่สนจองไม่สอยบาปรวมพากัน ชอดนี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกเศร้า รักกามไม่ชอบกามนั้นไม่ยอมได้กามนั้นบุญเรานั้นมามี
อ่ะ นี่ลูกทุ่งแล้วแบบต่อไปเลยค่ะเอาเลยหมอลำ
หมอล
จากซีไม่ต้องถอดเลยครับ
ำอ๋อ
มันต้องเป็นงงังงัง งังงังมันต้องเป็นงังงังมันต้องเป็นยักษ์ยักษ์มันต้องเป็นยักษ์ยักษ์มันต้องเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์มันต้องเป็นบอกพึกบอกทัก
เอาเต้นเร็วสิ
จังสีตักต่อ
แบบต่อไป เรเก้สกา
เขาเรียกเรเก้ บางคนเขาก็เรียกสัตว์กา กระโดดฉีกแหกฉีกขาวเขาเรียกสัตว์กาหรือว่าเร
แบบต่อมาแบบ ป๊อป แบบป๊อปแบบป๊อปแบบป๊อปเอาละเอาละ
บอกได้แค่รัก มากมายรักที่ฉันทำมากมาย ให้พี่นวลว่าดาวแต่รักความรักนี้
พี่บี้มา
ที่ใจ มันมากมายล้นออกใจ
อะไรบีบีมาพูดอะไรพี่ที่เรา
ที่ฉันมี
เพลงของบี้เดอะสตาร์คุยยังไม่ขึ้นดนตรีเลยพี่บี้มาไม่รู้เรื่อง
อ๋อว่าบีบี
รักทุกนาทีที่ยังหายใจ
ต่อมาครับแบบ
นะทำไมไม่บอกค่ะ
ฮิปฮ พี่พ่อ
Come on. มา Come on.
เฮ้ย เขาจะกินข้าวเม่า ข้าวเม่าข้าวเม่า ต่อไป
ต่อมาอิเล็กทรอนิกส์เทคโนค่ะ หุ่นยนต์
เออ
ชอบแบบเนี้ย ต่อมาค่ะ drum and อะไร
ต่อมาให้เขาพักหายใจ
ไม่
ต่อมาเป็น
battle แล้วยังไงก็ต้อง
จังหวะแบบหายใจ และต่อไปครับเป็นแบบ drum and bass
ไป ใช่ค่ะใช่ค่ะตายแล้วค่ะใช่
ชอยอะชอยอะได้เปล่า
ใช่ อะไรอ่ะ
กองเพลงครับ
กองเพลงไงเขาตีอยู่
อ๋อโอเค
เอ้ยชอเอ้ย จะยกมือให้ขอสวัสดีพี่ทั้งน้องทั้งพี่ที่มากมากเลย กราบผมสูงและก็ผิดบอก แม่กระจอกนั่นจะบอกห้ามเลย ร้องเองทำดนตรีเองเพลงเองเพลงเพลงก็สบายใจเลย ร้องไปต้องเรื่องก็จะเปลืองเวลาไปอย่าเพิ่งเตือนกันนะจ๊ะคุณน้องเนี่ยคุณน้องเลย ร้องผิดไปบ้างขอพังไม่น้องร้องผิดไปบ้างขอพังไม่น้องถ้าชักอีกครั้งฉันต้องขอ อภั เอชา เอชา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 นอนแม่เฮ้ย
ต่อมาพักหายใจก่อน ไม่เหนื่อยเนาะ
เหนื่อย ต่อมาครับระนาดเอ
ระนาดเอก
ก
ข้าวกินกล้วยนะครับ
ค้างคาวกินกล้วย
ข้าวกินกล้วยเคยเห็นไหมข้าวกินกล้วย
อาจจะคล้ายๆครับ
ไม่เคยเห็นกระเทยกินกล้วย
เคย
โอเค
อะไรเรียกว่าถวายบัวกลางบึง
อ่า เรามีสุดท้ายด้วย
ถามว่า จุดนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อีกเสียงหนึ่ง
อีกเสียงหนึ่งเสียงสุดท้ายแล้ว
ภาคภูมิใจนำเสนอมาก
เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับรายการเราพอดีเลย
เสียงแนวหมูย่างเกาหลี
เกาหลี ไม่รู้
Sorry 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 sorry
กำลังจะปั่นเลยอ่ะ sorry sorry ดอ
ปั่นไม่สุด
ปั่นไม่สุด โอเคนะนี่คือ10แบบเลยนะ
11 แบบ 10 แบบทั้งหมด 10 แบบ
10 แบบ10 แบบนะครับที่เราได้โชว์ไปนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะแล้วตอนนี้นี่ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะได้โชว์ของคุณสุเมธ
ใช่แล้วค่ะ
Beatbox ไปเนี่ยนะครับผมก็
ใช่แล้วค่ะเรามีเบอร์ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอด้วยนะคะ
ถูกต้องแต่ว่าคุณสุเมธเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ปากธรรมดาอย่างเดียวเขาบอกว่ายังมีการใช้อุปกรณ์อื่นๆด้วยในการประกอบอันนี้ฮะผมไปเห็นเขาถืออยู่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างหน้าผมนึกว่าเฮ้ย
อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
นี่เป็นกุญแจสำรองมาขโมยของในห้องเราหรือเปล่าแล้วผมต้องไปตรวจดูว่า
มันคืออะไรคะ
นี่คืออะไรนะครับผม
อะไรอะคะเอาไว้ทำอะไร
เป็นเครื่องมืองัดแงะฮะคือนอกจากเขาจะทำอาชีพ beatbox แล้วเขายังทำอาชีพงัดแงะด้วยนะครับผม
มันคืออะไรคะ
ครับคือจอฮาร์ปครับ
โจฮาร์ป
เออ
รู้จักไหม
ไม่รู้
บอลลูนฝึกเลย
ต้องยังไงคะ
จอฮาร์ป
ครับขั้นแรกครับให้เรากัดกันนะครับ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเขากัดมากี่รอบแล้ว
กัด ไม่นี่เขาอันใหม่
โอ้อันนี้อันใหม่ครับ
ไม่ได้กัดอันนี้อันใหม่
อันใหม่ครับ มีสองอันนะครับอย่าเพิ่งตกใจครับ
มี 2 อันอันนี้อันใหม่แต่เป็นอันใหม่ทุกครั้งที่ออกไปโชว์
อ่ะพี่แจ๊คไปกัด พี่แจ๊คเอาไปกัดปะ
พี่กัดไม่ได้
ทำตาม
ฟังพี่ไม่แข็งแรง
ทำตามแล้ว อ่ะเรา
กัด
โอเค
เลยค่ะ
ครับ
ครับ
กัด
แล้วก็ เม้มปากให้แน่นครับ
ฟันหักอ่ะ
แล้วก็เป่าลมพร้อมกับดีดครับ
อ๋อโอเคโอเคเราฟังเสียงหน่อย นะ
ทำไม
นี่มันไม่ใช่เครื่องมือธรรมดานะครับนี่มันไม่ใช่แค่การงัดแงะ
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
นี่มันเป็นเครื่องมือทำเสียงปล่อยได้ด้วย
ปล่อยไม่ใจทำนี่ทำ
ปล่อย นี่
เอาไม้ให้พี่แจ๊ค
ฟันพี่หัก โอ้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 เจ็บปาก
พี่แจ๊ค
เจ็บปากอ่ะ มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เรื่องเกลียดอ่ะ
ไม่ได้อาชีพเราเนี่ย เลือดไหลหรอไม่รู้อ่ะดูหน่อยเนี่ยเลือดไหลอ่ะ
เป็นไงยากปะ
มันไม่ยากมันเจ็บอ่ะ
ต้องนะมีฝีมือเท่านั้นถึงจะทำได้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไร
จอฮาร์ปครับ
จอฮาร์ป
จอฮาร์ป
เป็นอุปกรณ์ที่ของสัญชาติไหนหรืออะไรยังไง
หาซื้อได้ ซื้อ
น่าจะเป็นของฝรั่งเศสครับ
ของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเราหาซื้อนี่ซื้อกันที่ไหนอ่ะ
นี่ ซื้อที่ประตูชองอลิเซ่ไง
ครับพอดีแฟนคลับผมซื้อให้ที่อเมริกาครับ
แล้วตกลงเป็นของฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ย
อ๋อ
ไม่แน่ใจครับ
คุณขัดแย้งกันเองนะเนี่ยคุณซื้อที่อเมริกาคุณของฝรั่งเศสอ๋ออาจจะเป็นต้นกำเนิด
มันมีทั่วโลกครับต้นกำเนิดครับ
อยู่ที่ฝรั่งเศสแต่เป็นซื้อจากที่อเมริกานะครับผม
อ๋อมันก็คือเครื่องมืออย่างหนึ่งในการเล่น beatbox โดยเฉพาะเลยป่ะคะหรือว่าเอามาดัดแปลง
ครับ ก็มาดัดแปลงผสมผสานครับ
อ๋อดัดแปลง
อ๋อแล้วถ้าจะมีเครื่องมืออื่นๆอีกไหมที่เราเคยเห็นนอกจากไอตัว jaw harp เนี่ย
ครับก็จะมีฮาร์โมนิก้าครับแต่วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
ฮาร์โมนิก้า
ครับ
อ๋อมันเป็นไงฮาร์โมนิก้า
mouth organ นะครับ
เรียกให้ไฮโซว่าฮาร์โมนิก้าทำให้เรางงสักครู่หนึ่ง
ฮาร์โมนิกา
แล้วก็บอกว่า mouth organ อ๋ออย่างนี้นะครับผมอ่ะและนี่ก็ถือเป็นโชว์พิเศษนะครับในรายการของเราต้องบอกว่าใครที่มีความสามารถพิเศษแบบนี้
mouth organ ใช่แล้วติดต่อทางรายการเราใช่ค่ะติดต่อทางรายการได้เลยนะคะเพื่อมาโชว์ความสามารถพิเศษที่คุณมีอยู่เลย
แบบคุณสุเมธ Beatbox ก็สามารถติดต่อมาได้ ถูกต้องก็โทรมาครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะฮะ02
029348868 ค่ะ
ถูกต้องครับหรือฝากเป็นข้อความมาก็ได้นะครับ4689797บอกความสามารถพิเศษของคุณมาแล้วก็บอกมาเลยนะครับว่าอยากจะโชว์แบบไหนเราก็จะจัดให้แบบนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะก็รับโชว์ตามงานทั่วไป
ครับ
ค่ะเบอร์ก็ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะ
นะครับงานบวชโชว์ไหม
โชว์ครับ
งานปีใหม่โชว์ไหม
โชว์ครับ
งานลอยกระทงโชว์ไหม
โชว์ครับ
งานศพโชว์ไหม
พี่แจ๊ค
ไม่โชว์ครับ เจ้าภาพไล่ครับ
เดี๋ยวเรางานพี่แจ๊ค
โอ้เนี่ยอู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 
ตอนนี้กันแสง
นะฮะอ่ะก็ติดตามแล้วกันนะครับคุณสุเมธ Beatbox มีเฟซบุ๊กมีอะไรของตัวเองไหมอยากให้เพื่อนๆเข้าไป
ครับมีครับก็เข้าไปที่
คลิกเข้าไปดู
Facebook กันนะครับ search คำว่าสุเมธภาษาไทยนะครับแล้วก็ Beatbox ภาษาอังกฤษนะครับสุเมธ Beatbox ครับหรือว่าทาง YouTube ก็ได้ครับ www.youtube.com/sumethbeatbox นะครับ
นะก็จะเจอกับเขาแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญในรายการของเราด้วยนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งก็แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่อยากจะแสดงความสามารถนะครับผมแบบคุณสุเมธนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ของรายการซึ่งทั้งหมดนี้เราพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่พูดทำไมเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณสุเมธนะครับขอบคุณครั
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บช่วงหน้ากลับมาครับแน่นอนเรามาว้าวอัปเดตดีกว่าครับสองข่าวนะครับผม
ใช่แล้วสองข่าวที่น่าสนใจนะคะ
ของน้องนิชคุณนะครับแห่ง 2PM รวมถึงนะฮะโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อว่า JYJ จะเป็นยังไงครับติดตามช่วงหน้าของ
ใช่ค่ะ JYJ ค่ะ
Wow in Trend สักครู่เดียว แล้วก็ยังมีนะบอกว่าพี่สุเมธเก่งมากเนี่ยเมื่อกี้บอกว่า
พี่สุเมธเก่งมาก
beatbox คุณสุเมธฉายา beatbox ตั้งเองนะครับผมนะฮะก็ได้รับคำชมไปมีบอกว่าพี่สุเมธเก่งๆเก่งสุดๆโอ้โหอันนี้ยินดีแทนคุณสุเมธด้วยนะครับสุดยอดเลยถามจริง
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ
ถ้าเล่น beatbox ได้เนี่ยสาวจะติดเยอะไหมครับ
จะได้สาวๆเยอะกว่านี้ไหม
นี่นะฮะ
เขาบอกว่าไม่ใช่หรอกเนาะมันขึ้นอยู่กับไอ้นี่มากกว่าเนาะ
พี่ดูอะไร
ใจรักใช่ป่ะที่พี่คนนั้นบอก
ใช่ใช่ใช่นะครับไอ้พวกนั้นมันเราว่ามันเป็นผลพลอยได้คือไม่ว่าเราจะมีความสามารถเท่าไหร่ถ้ามีความสามารถจริงๆสาวติดทั้งนั้นแหละ
อืม
ถูกป่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะถึงแม้แบบเล่นดนตรีไทยอ่ะ
ทำไม
จริงแล้วมันบอกว่าหมดเวลาจริงๆเอาแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยววันนี้หมดเวลาของรายการแล้วแต่ว่าเจอกันได้ใหม่นะครับผมพรุ่งนี้
นะ ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้แล้วก็ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย
ถูกต้องนะครับตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปถูกต้องครับวันนี้ครับลาไปก่อนดีกว่าครับแจ็คไรเดอร์นะฮะแล้วก็รวมถึงบอลลูนด้วยสวัสดีครับ
6 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
원하는 내 맘 모두 다 가져가줘. 딴 건 필요 없어. 오직 원하는 건 your love. 내게 와 넌 like this so love. 기다린 너란 걸 true love. 다가와 넌 like this one love. 넌 내게 넌 내게로 love. 내게 와 넌 like this so love.
<laughs>